สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ผู้ ติดตามนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับผมช่องต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ไปต่อนก ไม่ค่อยได้คลิปมาให้รับชมกันนะครับ ผมก็ มีนกต่อนะครับ มาเปิดแบ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นนกของทีมงานนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลัง ผัดขนนะครับ ถ่ายขนด้วย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาเร็ว เอาลุก เร็ว ผัดขนนะครับ ขนผัดเหมือนผัดปีกออกด้วยนะครับ นี่นะครับ มี2ตัวนะครับผม ตัวนี้เสียงกลาง1กุกนะครับ ตัวนี้มีคารมด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นปีกจะแหว่งๆหน่อยๆนะครับ ถ่ายปีกนะครับ มันอาจจะเขินๆหน่อยนะครับ เพราะว่านกมันยังแปลกหน้าผมนะครับ แต่ก็ขันนะครับ ถือว่าระดับนี้ก็พอได้นะครับ ชุดนี้มีหัดเล่นสายไฟกันด้วยนะครับ เล่นสายไฟได้เล่นป่าได้นะครับ แต่ก็ค่อนข้าง เฉลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เรื่องราคาก็ทักมาคุยกันได้ครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับ เดินขันไปขันมานะครับ ส่วนตัวชอบนะครับนกแบบนี้นะครับ เวลาขันสายตา เขาจะมองหานกนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ตรง ท้ายรถนู่นนะครับตรงนู้นนะครับ ตัวนั้นยังเขินกล้องมากกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนั้นเดินไปแล้วมันไม่ค่อยขันนะ นี่ครับขันไปมองหาไปเรื่อยนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ราคาไม่แรงนะครับ แต่ว่ากำลังพัดขนนะครับตอนนี้ ไม่มีนกป่ามาให้เล้านะครับ ไม่ได้ยินเสียงเรียกเสียงคูเลยนะครับ เรียกแล้วครับ นกป่าบินมาครับ ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขนาดผัดขนนะครับ ก็ยังขัน ถ่ายปีกเยอะมากครับ ปีกเส้นใหญ่นะครับหลุดหลายเส้นเลย นะครับ ปีกนะครับแหว่งแหว่ง จะพาไปดูใกล้ๆนะครับขนปีก จะตื่นหน้าผมหรือเปล่านะครับ เร็ว เอาลุก นี่นะครับ ตื่นกล้องนะครับ ให้ดูขนปีกนะครับ นี่นะครับปีกแหว่งๆนิดๆนะครับ ขนยังไม่เต็มครับ กำลังถ่าย โอเคครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เอาไปชำไว้สักนิดหน่อยให้ชินหน้าชินตาก็ เอาไปฝึกเล่นได้ครับ ครับเดี๋ยวมีอีกตัวนะครับเดี๋ยว ให้ชินหน้าอีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้นะครับตัวนี้มีบัวแต้มนะครับ นี่นะครับบัวแต้มนะครับ โอเคครับผม ใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับนกต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นนกต่อที่หยุดเล่นมานานนะครับ ยังเขินๆกล้องอยู่นะครับนกตัวนี้ เพิ่งเอามานะครับของทีมงานนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับ ทักมาสอบถามกันได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่แขวนพุ่ม ตัวหนึ่งนะครับ นกต่อ แล้วก็มีเชลยนะครับ เชลยครามสวยๆนะครับ นกป่าน้อยนะครับ นี่ครับเผื่อใครสนใจนะครับเชลยก็แบ่งอยู่นะครับชุดนี้ ตัวใหญ่นะครับ ลายสวย โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ มีบัวแต้ม1ตัวนะครับในนี้ แล้วก็มีเสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่น่าจะเป็นตัวกลางนี้นะครับนี่ครับ โอเคครับผม